สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube พี่เลิฟรถดั้มเกือบหล่อครับผม วันนี้พามาชม Hino Mega เจ โอ แปด อี ครับ คันนี้สุดครับผม ภายในนี่สุดมากครับ มีคันนี้แหละครับ เอามาภายในแบบว่าดูสวยงามครับผม แบบว่าไม่เหมือนคันอื่นครับนี่ขากระจกดูครับ เป็นแบบว่าปรับมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ ทรงของเป็นของแบบว่า S คล้ายๆขากระจก เอส เจ็ดร้อย เลยนะครับ ใช้ตัวเดียวกันครับผม สีดำดุเลย มาเดิมๆจากโนครับ นี่ดูตัวนี้คืออะไรครับนี่ มันเป็นอะไรเนาะเซ็นเซอร์อะไรสักอย่างนะครับ ใครทราบเม้นมาหน่อยครับผม มันดูแปลกตาไปนิดนึงนะเดี๋ยวพามาชมภายในครับ สดๆร้อนๆจากแดนปลาดิบนะครับ เพิ่งมาถึงไทย โอ้มีตัวหนังสือญี่ปุ่นอีกพี่น้องแทนแทนนี่มาดูภายในครับ นี่ครับภายใน สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ นี่มาดูครับ ภายในสะอาดมากครับคันนี้ มีลำโพง ซ้ายขวา ด้านหลัง นี่เขาเรียกว่าอะไรเนาะภายในครับ คันนี้น่าจะมาขนาดนี้แล้วก็ ไม่ต้องจัดภายใน วี พี มั้งครับ เอาแบบสภาพเดิมๆมาเลยนะครับ ดูด้านประตู โอ้ย้อนแสงไปนิดหนึ่ง เครื่องดีคัสซีสวยครับ คันนี้ลูกค้าน่าอยู่แถวตำบลเฉนียงจังหวัดสุรินทร์ครับผม เสียงก็อาจจะดังหน่อย เสียดุก เสียดุกโรบอคอปนี่มีโรบอคอปอยู่สองคัน มีหนึ่งคันนะครับทีมช่างเราอยู่นี่ช่างดุกดิกวันนี้มาครับ รายงานตัว
รู้บางคนเดียวเนาะ
อากิโมโทย
บางคนเดียวป่ะ
โอ้ดูบังฝุ่นดิ โอ้ เสียดุกมาครับ เบิ้ลตัดเบิ้ลตัด ดูหน้าเงาครับ สวยมากเลยตัวนี้ ไหนเบิ้ลดูดิ เหมือนเดิมไหมนี่ เอา โอ้ แต่ละคันนี่นี่ครับรถอูอีสานใต้อีกคันนะครับ คันนี้คันที่ ใส่เครื่อง ปั๊มเต้าแต่ว่าใส่กล่องแปด อี
เพราะฝุ่นทางโน้นมันงอ
มองฝุ่นมันงออ๋อนี่ครับ นี่เสียดุกมาครับไปไหนนี่ ทำอะไรมาเต็งตรงไหนอีก
คุณคุณ
มองฝุ่นเบี้ยวบ่ทำไมมาแบบสภาพนั้น
หักเมื่อกี้แล้วนี่
ไปโดนอะไรมา
ลมตีอ่ะ
นี่
เนี่ย
ลมตีหักเต้ใครเชื่อมวะ
ลมตี
ลมตีหักเขาว่าอย่างนั้น ต้องใส่เหยียบมาสองร้อย
ลมตีหัก
โอ้เรงเนาะ ขึ้นโบนี่โชว์เลยใช่ไหม
ทางลื่นทางลื่น
โอ้ไหนดูเครื่องหน่อย ยกหัวได้ไหมนี่ เครื่องยังอยู่สภาพเดิมไหมหรือว่ามันเป็นแรงกว่าเดิม อู้ดีชอบมากเลยด้านหน้านี่ หุ้มเอาหรือว่ายังไงนี่
ทำเลย ส่งทำเลย
อ๋อสวยเนาะ อยากได้เลยจัด เจ้าช้างม่วงเราดีกว่าไหม โอ้ใส่ยางเรเดียนแล้วพี่น้อง
ข้างหลังเป็นแนวผ้าใบ
ของมันตัวตกตกตก
เดี๋ยวให้ดูเครื่องครับเบิ้ลจัดสับระเบิดเป็นยังไง ของตัวนี้ ด่วนนะจ๊ะ
เพราะ เรื่องนี้นะอ๋อเรื่องนี้อย่างที่พี่ตั้มบอก
ขึ้นไหมนี่
ผมชอบ
ยกหัวระบบไฮดรอลิก
ขึ้นพี่ดี มันยกขึ้นเอง
นี่ สุดแล้ว
น้ำมันหมด
โอ้น้ำมันหมด
อะไรเนี่ย
เอาเห็นแค่นี้เลย
เครื่องเดิม
นี่ถ้า ใส่โครงหลังใหม่นี่เรียบร้อยเลยหอนเลย
ใช่ไหม
นั่นแหละ
ไอตัวไหน ตรงตัวนี้นะ
นี่แหละนี่ไอ้ตัวเนี้ยนั่นแหละ ใส่โครงตัวนี้ใหม่แล้วก็ตีกลวยมาใหม่เมื่อในคันแปดซีไอแปดซีสองหกศูนย์นั่นน่ะ ฮอนจนแตะฮอนแตะฮอนเลย ส่วนด้านนี้ก็ช่างโชคครับเช็ดสีครับ นี่ลายอินซีอินซี สีน้ำเงินแก้ว สวยงามครับ เจ๊กินข้าวอยู่ครับ โอ้ยช่างกินข้าวยังนั่น กินแล้วเหรอ โอ้ นี่ช่างโชว์ครับ งานเนียนครับ พ่นอย่างเดียวครับ
มั่วอย่างเดียว
<laughs> ลาย สวยงาม อันนี้ก็ลูกค้าอยู่นูนารายครับผม เจ โอ แปด อี พ่นสีพื้นอยู่นะครับ
รถแข่งก็ไปล็อก
นี่คือเช้า
บ้าเลยลูก
ช่างเตะครับช่างเตะ
พวกนี้น้ำมันอากาศน่ะ
ไม่ได้ขับแมคโครก็เป็นช่างครับ ไปขับแมคโครก็เป็นอาจารย์
ล็อกสองล่างหรือบน
โอ้อันนี้โมแล้ว
บน บนนี่คือ ที่จะได้ไปลือตกรบ
ออกไปก็อันสุดอ่ะ
นี่ครับทีมช่างเราก็มีประมาณนี้ครับผม ดูหน้าเอาครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันไหม ช่างเมย์ ช่างเลิศอันนี้ช่างอะไรนี่ ใช้เยี่ยมมาด้วยโอ้
จะมาทำกับข้าวนะไม่ได้ทำ
อ๋อช่างมาเราทำกับข้าว ช่างติช่างเมย์ ช่างดุกดิกนะครับ ช่างเป้ครับ เขียนสีดำครับช่างเป้ เอาให้สวย นี่ก็การทำงานของเราครับ แต่ละคนครับ มาดูรายละเอียดการทำงาน คันนี้เดี๋ยวลูกค้ามามาชมนะครับคันนี้ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ